สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แบบจำลองเวกเตอร์นะครับ เราก็จะมาทำกันเลย อันดับแรกเราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่หนึ่งโฟลเดอร์และตั้งชื่อตามที่เราต้องการเลยนะครับ เราได้โฟลเดอร์ตามที่เราต้องการเสร็จแล้ว มาที่โฟลเดอร์ป่าสัก เลือกเปิดเปิดข้อมูล เอ ห้าหนึ่งสามแปดหนึ่ง เอ ห้าสองสามแปดสาม เอ ห้าสองสามแปดสี่ เอ ห้าสองสามเก้าสาม เสร็จแล้ว Fit to Frame นะครับ แล้วก็จะได้ข้อมูลที่เราเปิดขึ้นมาแล้ว ต่อไปไปที่ Geo Processing มาที่ Merge นะครับ เราก็จะได้หน้าต่าง Merge ขึ้นมา ช่อง Input เราก็จะกด Drop down list และเลือกข้อมูลที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ ช่อง Output เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะทำการเซฟ เสร็จแล้วตั้งชื่อ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อเป็น Merge ป่าสักนะครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วกด Add และกดโอเคครับ รอสักครู่ให้ระบบประมวลผล ระบบประมวลผลเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปที่เราต้องการขึ้นมา เสร็จแล้วคลิกขวาที่ Merge ป่าสักนะครับ Open Attribute Table เสร็จแล้วให้เราไปเปิดโฟลเดอร์โค้ดในโฟลเดอร์ป่าสักนะครับ เลือกเปิดโฟลเดอร์ แอล ยู พี อาร์ วี แอล ยู เอ เอ็ม พี และ แอล ยู ที เอ เอ็ม ครับ จากนั้นให้เรามาที่ Table ที่เราเปิดไว้ เลือก Table Option Join and Relate เลือก Join นะครับ เสร็จแล้วกด Drop Down List และเลือก พี อาร์ วี ไอ ดี กดโอเคครับ ก็จะอันนี้ก็จะเป็นการ จอยพื้นที่จังหวัดเข้าด้วยกันนะครับ ไปกด Table Option อีกครั้ง กด Join and Relate เลือก Join ต่อไปจะเป็นการเลือก เอ เอ็ม พี ไอ ดี นะครับ กดโอเค ก็คือจะคือการจอยอำเภอเข้าด้วยกันนะครับ เลือก Table Option Join and Relate เลือก Join และเลือก เอ ดี เอ็ม ไอ ดี และกดโอเค จะเป็นการจอยพื้นที่ตำบลเข้าด้วยกันนะครับ พอเราทำการจอยข้อมูลเสร็จแล้ว เราเปิดปิด Table ลงไปได้เลยนะครับ ต่อไปเลือกเปิดข้อมูล แดม พอเราเปิดข้อมูล DEM ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ Geoprocessing เลือก Buffer เราก็จะได้หน้าต่าง Buffer ขึ้นมานะครับ ช่อง Input เราเลือก DEM Output เราก็ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ ในที่นี้เราจะตั้งเป็น Buffer ป่าสักนะครับ ตั้งชื่อเสร็จกด Save ใน Liner Unit เราจะกำหนดค่าเป็น ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะกำหนดค่าข้างหลังเป็น meter เสร็จแล้วกดโอเคครับ และรอระบบสักพัก เราก็จะได้ข้อมูลที่เรา buffer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เรา buffer ป่าสักขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเลือก Geoprocessing เลือก Clip ช่อง Input เลือก Merge ป่าสัก ช่อง Clip เลือก Buffer ป่าสัก และเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะต้องเราที่เราจะทำการเซฟนะครับ เสร็จแล้วตั้งเป็นชื่อที่เราต้องการ แต่ในที่นี้เราจะตั้งเป็นคลิปป่าสักนะครับ เสร็จแล้วกดเซฟ และกดโอเคครับ แล้วก็รอระบบประมวลผลสักครู่ เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่ทำการคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ พอเราได้ข้อมูลที่เราคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการ remove ออกจากหน้าต่างตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่โฟลเดอร์ป่าสัก และเปิดข้อมูล ไอ ห้าหนึ่งสามแปดหนึ่ง ไอ ห้าสองสามแปดสาม ไอ ห้าสองสามแปดสี่ ไอ ห้าสองสามเก้าสาม นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ข้อมูลที่เราเปิดขึ้นมานะ พอเราจะได้พอเราได้ข้อมูลที่เราเปิดขึ้นมาเสร็จแล้ว ไปที่ Geoprocessing เลือก Merge นะครับ ช่อง Input ให้เราเลือกข้อมูลที่เราเปิดขึ้นมาใหม่ ช่อง Output เลือกบันทึกที่เราเลือกบันทึกโฟลเดอร์ที่เราต้องการบันทึกได้เลยครับ แล้วก็ตามที่เราต้องการจะตั้งชื่อตามที่เราต้องการอะไรก็ได้ครับ ในที่นี้เราจะตั้งเป็น Merge ป่าสักสองนะครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ กด Save กด Save เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ แล้วก็เราก็รอระบบทำการประมวลผลสักพักนะครับ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่เรา merge ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วคลิกขวา Open Attribute Table พอเราเปิด Table ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกเปิด L U Code ขึ้นมานะครับ พอเราเลือกเปิด L U Code ขึ้นมา ให้เลือก Table Option Table Option Join and Relate เลือก Join นะครับ และให้เราไปเลือกที่ Full Code F L U Code เสร็จแล้วกดโอเคครับ ก็จะเป็นการรวมตารางนะครับ พอเรารวมตารางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราปิด Table ออกไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเลือกที่ Geo Processing เลือกคลิป เราก็จะได้หน้าต่างคลิปขึ้นมา เราได้หน้าต่างคลิปขึ้นมาแล้ว ช่อง Input ให้เลือกเป็น merge ป่าสักสองครับ ช่องคลิป ช่องคลิป เลือกเป็นคลิปป่าสักนะครับ จากนั้นช่อง Output เลือกโฟลเดอร์ตามที่เราต้องการที่เราต้องการเซฟนะครับ เลือกตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เราจะตั้งตั้งชื่อเป็นคลิปป่าสักสองนะครับ จากนั้นกด Save และกดโอเคได้เลยครับ รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่เราคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราได้ข้อมูลที่ต้องการคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเลือก Geo Processing เลือก Union ช่อง Input นะครับ เลือกเป็นคลิปป่าสัก และคลิปป่าสักสองนะครับ จากนั้นช่อง Output เลือกโฟลเดอร์ตามที่เราต้องการและตั้งชื่อได้เลยครับ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อว่า Union ป่าสักนะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วกด Save นะครับ พอเรากด Save เรากดโอเคได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ระบบทำการประมวลผล แล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่เรา Union ขึ้นมาแล้วนะครับ พอเราได้ข้อมูลที่เรา Union เสร็จแล้ว คลิกขวานะครับ Open Attribute Table และไปที่ Table Option Add Field และตั้งชื่อ Field นะครับ ในที่นี้เราจะให้ชื่อเป็นคำว่า Field เลยนะครับ และเลือก Type เป็น Float ช่อง Per Section เลือกเป็น ยี่สิบ และ สอง นะครับ ตามลำดับ เสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็ Calculate Geometric นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงค่าข้อมูลอะไร รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิด Table ได้เลยนะครับ การสรุปผลข้อมูลต่างๆนะครับ เราสามารถไปดูข้อมูลสรุปผลโดยการเปิด Microsoft Excel นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะบอกทั้งหมดว่าจังหวัดอะไรปลูกอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง มีพื้นที่เสียหายเท่าไหร่ อำเภออะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ